สวัสดีครับนะทุกคน วันนี้ผมจะมา cast เกม Minecraft นะครับ มาดูกันเลยนะครับยูฮู โอเค Create World ไป โอเค โอเค โหมด กำลังโหลดอยู่ loading loading let's go โอเค ไปตัดไม้ โอเค ขุด ตัดไม้ สัก 2-3 บล็อก นะครับ โอเคตัดตัดตัด ตัด ตัดไม้ ต้นไม้นี้มันสูงมากเลย โอเค สครับ stick pickaxe หรือว่า key pickaxe ไปขุด หิน หินมันอยู่ตรงนั้น โอเค อี ไปขุด 2-3 หิน ขุด 6 7ต้องการ furnace ด้วย 12 ต้องการ furnace โอเคครับ โอเค ไปได้เร็ว โอเค ไปบนภูเขาดีกว่า เพราะว่ามันมีถ่าน ตรงนั้นเยอะ โอเค ไป กันดีกว่า แพะ ตัดไม้นี้ดีกว่า โอเค ไปทางนั้นดีกว่า มันมีต้นไม้เยอะ และดอกไม้เยอะ อยู่ตรงนั้น โอ้ เดี๋ยวไป โอเค ตัดไม้ เยอะๆ โอเคเพราะว่าจะสร้างบ้าน ให้มันไม่ใหญ่ไม่เล็ก สร้างบ้านไป ประมาณ โอเค เอาชูการ์เคนกันด้วย โอเค ไปตัดไม้ เอาไม้อันนี้ดีกว่า ตัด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  โอเค64ไม้ โอเค ตัดไม้อันนี้ด้วย โอเค โอเค let's go สวัสดีนะกระต่าย วันนี้ผมไม่ฆ่าเธอเพราะว่าวันนี้ผมใจดี นะครับ โอเค เดี๋ยวไป เหล็ก ต่อไปเราต้องหาเหล็ก และ เหล็กมันหา เจออยู่ในอุโมงค์ หาเหล็กมันจะยากไปหน่อยนะครับทุกคน โอเค ไป ค่ะตัดไม้ ตัดไม้ ตัดไม้ โอเคตัดไม้นี้ด้วย โอเค ขวานของผมมันกำลังจะพังและ เดี๋ยวขอดูข้างตรงนี้หน่อย ว่ามันมีเหล็กไหมมันไม่มี ไปดีกว่า โอเคโอเค กระ โดด เอาดอกไม้ดีกว่า โอเค มันมีรัง โอเค อันนี้มันเป็น อุโมงค์ไหม อันนี้เป็นถ้ำไหม เป็นแต่ไม่ค่อยแต่ไม่ลึก ผมผิด เอ๊ะมันลึกเกินไปเดี๋ยวหาทางไม่ออก อู้ทาน ไปขูดทาน เอาทาน เราต้องเอาถ่าน เยอะมากเลยเพราะว่า ผมจะทำ 2-3 ชั้น และ ไปหา เพชรด้วย ถ้าหาเพชรใน วันนี้ไม่ได้ ได้หา วันอื่นก็ได้นะครับ ฟักทอง สีฟักทอง มีสีฟักทองโอเค สร้างบ้าน ดีกว่า สร้างบ้านตรงไหนนะ ต้องการ และมันต้องการแสงด้วย เพราะว่าทำไมต้องการแสงนะครับ ต้องการแสงเพราะว่าถึงจะทำ กระจกเราต้องการแสงนะครับ โอเคไปทำ โอเคทำ อันนี้ดูที่ขุด ดิน ว้าว แสงเยอะจังเลย ที่ เมื่อกี้ผมจะเอา 2-3 แสนแต่นี่มันเยอะมากเลย ว้าว มันมี อุโมงค์อยู่ตรงนี้ไปดีกว่า เดี๋ยวตาย โอเค มีกี่ sand 51 sand โต๊ะครับอยู่ตรง นี้แหละ ดูเลย ต้องเรารอประมาณอาจจะ 10 หรือ 20 นาทีนะครับ เอา sugar cane sugar cane ดูลิช โอ้ย มันกำลังจะมืด เร็ว มาสร้าง เราต้องสร้างบ้าน เดี๋ยวผมไม่ได้ฆ่า แกะเลย สักแกะเลย เดี๋ยวทำไม ไม่เพราะว่ามันไม่เป็นไรเพราะว่า เดี๋ยวผมเล่นเกม ใน Minecraft บน Peaceful Mode เพราะว่าผม ขี้เกียจฆ่า monster ซอมบี้ creeper skeleton Enderman โอเค ทำบ้านจาก อะไรนะเอา spruce door เอา spruce ประตู บ้านอยู่ตรงนี้ดีกว่า หรือ 1 2 3 1 2โอเค ไป เดี๋ยว ไปคาบสแต sandstone ดีกว่า เพราะว่า sand มันหล่นบ่อย ครับ sandstone เละ นี้ ครับอันนี้ และโยน pickaxe เก่าของเรา วางอันนี้ โอเค โอเค วางอันนี้ โอเค โอเค 1 2 3 4บ้าน ผม มี1ชั้นไปก่อนเพราะว่า มันต้องการ แซนเยอะและไม้เยอะด้วยนะครับ นะทุกคน โอเค เอาตรงนี้ด้วย จะได้สว่าง โอเค สร้าง มัน โอเค ตรงนี้ นี่เนี่ย โอเค สร้างกระจก 1 2 1 2 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 1 2ไปตัดไม้ตรงนี้ดีกว่า โอเค โอเค ไปออก มา
แม่มึงไอ้เทพได้เป็นอบต
โอเค โอเค โต๊ะครับ โต๊ะครับ นี่ เดี๋ยว ผมต้องขุดโต๊ะครับไม่ใช่ ครับอะไรในโต๊ะครับนะ โอเค เอาโต๊ะครับ เค ไปค่ะไปครับ อันนี้ เดี๋ยววางผิด 1 2 3 4 5 6บ้านเสร็จแล้วเหลือหลังคา นะครับ เดี๋ยว กระจกพอแล้ว ว่า ตกในนี้อาจจะ 2-3 รอบแล้ว โอเค โอเค สร้าง ก่อ 11 กล่องดีกว่า 1 2 1 2 1 2 โอเค โอเค กล่องพอแล้ว สร้างท็อช นี่ วางท็อช โอเค เดียว 1 2 จะได้สว่าง โอเค แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าทุกคนอยากให้ผมทำ part 2 อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe